บาทแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้เราเตรียมที่จะขยับเขยื้อนกันทั้งมาแล้วนะคะ ก็มีตัวแทนนะคะ ทาง ตัวแทน ของแต่ละท่านนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะมายื่นหนังสือนะคะโอเคแล้วเตรียมตัวแล้วนะคะ ที่จะเราเดินเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณด้านในนะคะ เราจะมีตัวแทนเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เมื่อสักครู่นี้ที่เราจะต้องมีลักษณะของการพูดเพราะว่ามีคนเข้ามาป่วนเยอะนะคะ ป่วนเยอะว่านอกจากเขาเรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำด้วยนะคะ คุณไม่เห็นคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ แต่ว่าการที่คุณจะบ่อนทำลายชาติเนี่ยเราไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ รอเจ้าหน้าที่กับทาง รัฐบาลนะคะ ออกมาว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วดูซิว่าเสียงประชาชนคนดีประมาณ อันนี้เล็กๆแต่เราบอกเลยนะคะ วันนี้ไม่ใช่ว่าเรายื่นหนังสือแล้วเราจะจบเท่านี้นะคะ ยังไงยังไงเราก็ยังจะ เขาเรียกว่าลงลายมือชื่อกันต่อไป เอาให้แบบทั้งประเทศเลยนะคะ ว่ามีท่านใดที่ไม่เห็นด้วยบ้างนะคะ เพราะว่าการที่คุณมา เปิดอันนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยคุณเอื้อนักลงทุนต่างชาติไหม คุณต้องการที่จะฟอกเงินให้กับธุรกิจสีเทาหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นข้อกังขาของสังคมวงกว้างนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลนะคะที่พี่น้องเรานะคะกำลังจะเตรียมตัวยื่นนะคะอันนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ออกมายืนตรงบริเวณด้านหน้านี้นะคะ ว่าเรามีเอกสาร เดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะคะ ว่าแต่ละท่านอะไรยังไงบ้าง ต้องบอกว่านี่นะคะเราไม่รอสื่อใหญ่นะคะเรามีสื่อเล็กๆน้อยๆของเราทำหน้าที่กันทั่วประเทศนะคะ ก็ช่วยกันนะคะถ้าเกิดพี่น้องยังไม่ได้มานะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ไปได้เลยนะคะ ว่าการกระทำในวันนี้นะคะ จะส่งผลไปถึงลูกหลานนะคะ เราอยากได้ให้ลูกหลานของเราเป็นแบบไหนนะคะ เราก็เอามาช่วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ลูกหลานเราจะต้องไปอยู่ในวังวนนะคะ วังวนที่ถูกมอมเมาด้วยอบายมุขนะคะ เราต้องออกมาช่วยกันค่ะ นี่นะคะก็พี่น้องเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเด็กเขายังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่ผู้ใหญ่ที่รู้ความแล้วเนี่ย คุณยังมาทำความชั่วแบบนี้บนประเทศไทยนี่เราไม่ได้นะคะ เรายอมรับไม่ได้เราเป็นศาสนาพุทธนะคะ เราอยู่เมืองพุทธค่ะ อันนี้นะคะก็ ขอโทษนะคะ ขอโทษ นี่นะคะ ต้องบอกว่าเรากำลังออกมาร่วมรณรงค์การคัดค้านนะคะ การเปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนะคะ หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรนะคะ อันนี้ลองบอกว่า อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เรานะคะเซ็นรับนะคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายทาง ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ออกมารับหนังสือนะคะ แต่ที่บอกแล้วค่ะว่าเรามาทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะคะ เรามาปฏิบัติการชุมนุมประท้วงแนวใหม่นะคะ ก็คือให้ประโยชน์ให้คุณค่าและพัฒนาประชาธิปไตยนะคะ โดยการมุ่งเอาความจริงความรู้มาตีแผ่นะคะ เราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องแพ้ชนะในวันนี้ การที่เราออกมา ออกมาในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้หวังผลว่าทางรัฐบาลจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่นะคะถ้าคุณรัฐบาลมีจิตสำนึกก็จะต้องรู้นะคะว่าสิ่งเหล่านี้ควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ นี่นะคะก็ นี่ก็เป็นประชาชนอยู่ด้านนอกนะคะเรามีส่วนหนึ่งรออยู่ตรงบริเวณด้านนอกของเรานะคะ นี่ค่ะ
ส่วนถ้าทันก็เอามาไม่ทันก็เดี๋ยวไปหา นี่ผมปกป้องนายกเต็มที่นะ
การที่เอาความจริงมาตีแผ่ให้กับประชาชนได้ทราบนี่แหละค่ะเป็นการให้ปัญญากับพี่น้องประชาชนนะคะว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีสิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะสิ่งดีเราย่อมสนับสนุนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในประเทศไทยถ้าเกิดอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศพัฒนาบุคลากรนะคะเรายินดีสนับสนุนเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งใดนะคะที่ทำให้เกิดความชิบหายนะคะเกิดความเสื่อมต่ำนะคะเกิดทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเดือดร้อนระยะยาวยังไงเราพี่น้องประชาชนเราไม่ยอมค่ะเราก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะในหน้าที่ของความเป็นคนไทยของเราหนึ่งคนนะคะอันนี้คือประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะเราไม่มุ่งเน้นแพ้ชนะไม่เน้นความรุนแรงแล้วก็ไม่เน้นหยาบคายด้วยเป็นการต่อสู้ที่เราให้ความรู้นะคะให้องค์ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่เห็นด้วยกับเราเราก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ว่าอะไรกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเห็นด้วยกับเรานะคะก็ออกมารวมมวลกันได้นะคะเราอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะเราทำหน้าที่ของเราในทุกๆวันนะคะก็จะมีพี่น้องออกมาให้ความรู้ปราศัยความจริงเปิดเผยกันอยู่ตลอดทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็จะมีการพูดคุยนะคะระดับตัวแทนนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะตอนนี้เราก็รออยู่นะคะว่าพี่น้องแต่ละท่านเป็นยังไงตรงเรามาดูบรรยากาศด้านหลังตรงนี้บ้างนะคะด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มากำลังรอกลัวเราก็เป็นหน้าที่ของท่านนะคะว่าจะต้องออกมาทำหน้าที่ของท่านทุกคนมีหน้าที่นะคะเราเองประชาชนคนไทยก็มีหน้าที่นะคะแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะออกมาพูดคุยออกมาบอกความจริงนะคะว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีสิ่งใดเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้ผลกระทบกับพี่น้องหรือลูกหลานของเราเพราะวันนี้เราต้องแก่ค่ะทุกคนต้องไปสู่ความแก่นะคะทุกคนต้องไปสู่ความตายแต่สิ่งที่เราจะทิ้งไว้ให้กับลูกหลานของเราคืออะไรนะคะเราเหลือแผ่นดินที่บริสุทธิ์ให้กับลูกหลานของเราไม่ให้อบายมุขเข้ามาก้ำกายในแผ่นดินพุทธของเรานะคะอันนี้เนี่ยเราก็สามารถช่วยกับ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแต่เราทำเพื่อลูกหลานที่จะต้องอยู่ในแผ่นดินทองแผ่นดินไทยอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า เด็กเด็กนะคะเขาจะเยาวชนเนี่ยจะไม่รู้หรอกถ้าเกิดมีการเปิดบ่อน คาสิโนที่ถูกกฎหมายได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะบอกว่าออกกฎหมายไม่ให้เด็กเข้าไปเล่นเหมือนหรือว่าอะไรมันยังไงเข้าไปเล่นอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการมอมเมาที่รุนแรงกลายเป็นทำให้ประชากรเกิดความอ่อนแอไม่คิดที่จะทำมาหากินนะคะเพราะว่าคิดว่าการที่ได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะได้เงินมาแบบง่ายๆเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศพูดคุยนะคะกับทางตัวแทนนะคะที่ออกมาพูดคุยกับตัวแทนของพี่น้องทางเครือข่ายคปท.นะคะหรือว่าทางกองทัพธรรมนะคะ นี่นะคะก็ ที่เราจะต้องออกมาคัดค้านพระราชบัญญัตินี่คะสถานบันเทิงครบวงจรหรือคาสิโนถูกกฎหมายในครั้งนี้นะคะอย่างเต็มที่เลยนะคะเราจะได้มีข้อเสนอแนะนะคะว่านายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภานะคะหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการอนุมัติเปิดสถานบันเทิงครบวงจรจนตลอดประชาชนชาวไทยเนี่ยได้หยุดยั้งการดำเนินการและพิจารณาอนุมัติร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรนะคะหรือคาสิโนถูกกฎหมาย ให้ได้อ่านและทำความเข้าใจในรายละเอียดที่แนบวันนี้เรามายื่นหนังสือต้องบอกว่าหนามากนะคะเป็นน่าจะมากกว่า200หน้านะคะเรามีข้อมูลที่เป็นรายชื่อของพี่น้องนะคะที่เข้ามาคัดค้านแล้วก็ เคสต่างๆนะคะต้องบอกว่าเคสต่างๆที่ผลกระทบต่างๆก็รัฐบาลอาจจะไม่มีเวลาศึกษาหาข้อมูลเนาะเราก็ช่วยรัฐบาลนะคะศึกษาหาข้อมูลนะคะว่ามันมีผลกระทบอย่างไรนะคะในการที่คุณพยายามจะนำอบายมุขซึ่งเป็นทางแห่งความชิบหายขึ้นมาบนประเทศไทยของเรานะคะซึ่งเป็นเมืองพุทธนะคะโดยการอ้างแค่ว่าจะได้เงินเศษเงินเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่จะเสียหายหรือว่าจะต้องเยียวยาหลังจากนี้มันอาจจะมหาศาลจนหาค่าประมาณไม่ได้นะคะแม้กระทั่งในสมัยก่อนพระบาท รัชกาลที่ 5 ของเราเองยังทรงนะคะว่าเห็นว่าการเปิดบ่อนการพนันเนี่ยจะทำลายประชาชนของพระองค์นะคะท่านพระองค์ก็เลยมีการส่งให้เลิกบ่อนพนันนะคะและกว่าจะเลิกได้คุณคิดดูสิฮะว่าสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะเลิกได้เนี่ยต้องใช้เวลาแค่ไหนจนรัชกาลที่ 6 หรือที่ 7 นี่แหละค่ะกว่าถึงจะเลิกบ่อนการพนันทุกอย่างได้นะคะแล้วมาวันนี้อะไรคะกลับมาอีกแล้วนะคะ วังวนแห่งความชั่วร้ายกลับมาอีกแล้วนะคะเราพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะเราไม่สามารถที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดได้นะคะ เราสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการบริหารประเทศนะคะคุณไม่มีปัญญาที่จะหาเม็ดเงินจากทางอื่นแล้วเหรอคุณถึงจะต้องมาหาเม็ดเงินจากการเขาเรียกว่ามอมเมาประชาชนแบบนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการมอมเมาประชาชนที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าจะต้องมาเยียวยานะคะแล้วก็ทำให้เกิดคอร์รัปชันนะคะแล้วก็การฟอกเงินนะคะมีหลายอย่างมากเลยนะคะที่นักวิชาการเนี่ยเขาแล้วก็จากการสำรวจด้วยนะคะการเก็บข้อมูลที่เคยเปิดบ่อนปอยเป็ดที่อยู่ข้างๆประเทศเรานะก็กลายเป็นว่าผลกระทบลงไปถึงรากหญ้านะคะครอบครัวนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันติดยาเสพติดค้าแล้วก็เกิดการค้าประเวณีนะคะรวมทั้งมีการฟอกเงินนะคะแล้วส่วนใหญ่คนที่ไปเล่นข้ามตรงนั้นก็คือเป็นคนไทยนะคะเพราะว่าเขามาฝั่งนี้ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมาเปิดบ่อนเพื่อสนอง คนที่นิสัยไม่ดีเหรอคะการแล้วคุณคิดดูสิฮะว่าคุณพยายามที่จะเอาบ่อนคาสิโนเนี่ยเข้ามาในรูปของการท่องเที่ยวเนี่ยนั่นหมายว่าคุณพยายามที่จะเปิดรับคนไม่ดีนิสัยไม่ดี ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ดีเราจะเอาเข้ามาทำไมทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะ แล้วการที่เปิดบ่อนมากๆเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือ จะทำให้เกิด อาชญากรรมต่างๆนะคะ ที่จะก่อเกิดในประเทศเราได้นะคะ อันนี้ก็ทาง ดร.ใจเพชรกล้าจนนะคะ หน้าที่นะคะที่มานะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปลองฟังดูนะคะ ว่าท่านว่ายังไง
สุดๆแล้วตอนนี้ต่อรองกันนะครับ
เห็นไหมก็เป็นบรรยากาศการพูดคุยกันนะคะ
ต้องมีระเบิดยิ่งลักษณ์ด้วยต้องมีเมียก็ผมด้วย ฝั่งนี้บอกว่าวิ่งลักวิ่งลัก ต่อรองเหมือนเมีย ต่อรอง
ถ้ามีพี่น้องนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องร่วมกันนะคะ เราต้องมารวมกันสานพลังคนดีกันนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้คือหน้าตาเอกสารนะคะ หน้าตาเอกสารออกมาเป็นกล่องมาม่าเลยนะคะหนาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะอันนี้เป็นรายชื่อนะคะ รายชื่อของผู้คัดค้านคาสิโนนะคะ ถูกกฎหมายนะคะนี่ไม่เห็นด้วยนะคะ การเปิดสถานบันเทิงนะคะหนาไม่ใช่กล่องขนมไม่ใช่กล่องมาม่านะคะ อันนี้เราเป็นเอกสารรายชื่อนะคะ
โอ้ยดีใจ อเมริกาคนเรือรบ
อยากจะลองไป
ลำเรือหนึ่งดีใจ ซอฟต์พาวเวอร์
เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะว่า พี่น้องของเราแต่ละท่าน
ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วจะไปเพิ่มค่าแรงโดยที่
รัฐบาล
ไม่แพงได้ไหม ทำได้ไหม เพิ่มค่าแรงแล้วของไม่แพงทำได้ไหม
นี่
ก็มองผ่านๆแล้วก็ไม่ได้แต่เขาพยายามที่จะให้แบบ ให้อยู่กันให้สบายอ่ะโดยการอย่างเงี้ยเป็นนโยบายอ่ะนะ
ใช่
เดียวครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็ดูไปเราแค่ละกัน
ใช่ที่เราผมวิพากษ์วิจารณ์ จุดมุ่งหมายของทุกคนเนี่ย ในภาพรวมก็อยากให้อยู่กันได้ไงอยากให้ ชีวิตแต่ละชีวิตอยู่ได้แต่วิธีการที่มันถูกต้องที่มันแก้ปัญหาได้จริงอ่ะ ถ้าไม่ได้เข้าใจอย่างถูกต้องมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ มันเหมือนกับที่เขาพูดว่า คนโง่ขยันเนี่ย
เดียว 5,000 ล้านพ่อแม่พี่น้อง
ก็ขยันโง่ไงคนโง่ขยันมันขยันโง่ ยิ่งมันขยันเท่าไหร่มันยิ่งเสียหายเท่านั้นไง คนโง่ขยันโง่ไง มันก็ยิ่งเสียหาย แต่จริงๆการแก้ปัญหาที่สำเร็จเนี่ยเราก็ทำแล้วไง
นะครับพวกเราต้องสู้นะฮะ
ของอะไร
ถ้าไม่สู้กีปน
ของกองทัพธรรมฮะ
นะครับ
ของ
นี่เราไม่พูดถึงกองกูเนี่ยไปหลายวัน
ของอาจารย์
ของสันติอโศกครับ
อ๋อของอาจารย์นั่นใช่ไหม
พลังงาน นะครับ
แล้วตอนนี้ใคร
ประเทศมหาศาลประเทศไทยไม่
หมอแล้วใคร ใครดูแล
แต่ที่เป็นเพราะนักการเมือง
ตอนที่เหมือนตอนที่อาจารย์แกอยู่อะ
ประเทศครับ
อาจารย์อะไรนะ
อ๋อท่านโพธิรักษ์เหรอ
ที่ท่านเสียเออมีรองไหมมีใครขึ้นแทนไหม
อ๋อก็เหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้อะฮะเหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า
ไปติดธกส
ถ้าพระเจ้าเสียชีวิตไปเนี่ยนะ ท่านบอกว่าศาสนาเราไม่สิ้นไปนะ เพราะว่า
คำสั่งสอน
ธรรมวินัยที่เราสอนไว้นั่นแหละ จะเป็นศาสดาแทนทุกคนก็เหมือนกันอ่ะ ก็คำสอนพระพุทธเจ้าของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ที่สอนเราไว้ หรือคนดีต่างๆที่สอนเราไว้ก็นั่นแหละเป็น ที่พึ่งของเรา เป็นข้อที่ยึดเหนี่ยวของเราเป็นศาสดาแทนเราอย่างเงี้ย ก็ของพระพุทธเจ้าแหละเป็นศาสดาแทนเราพระพุทธเจ้าพ่อครูมาอธิบาย
ต้องให้นึกถึงคำสั่งสอน
คำสั่งสอนก็เป็นศาสดาแทนซึ่งพวกเราใช้หลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้อยู่แล้วคือใช้อปริหายธรรมทำงานเป็นหมู่ใช้มติหมู่
คุณหมอก็อย่างนี้คุณหมอก็ต้องดูแลคนในนั่นคือสันติอโศกด้วย
ก็ดูแล
แต่ละที่มีหมอทุกที่เลยเปล่าหรือว่าเพราะมันมีหลายสาขามีหลายที่
ก็มี หมอหลากหลายสาขาฮะหลากหลายแผนดูแลช่วยกัน
ไม่มันมี หลายที่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ถ้าคนนี้ถ้าคุณหมอคนเดียวก็เรียบร้อย
<laughs>
นี่ก็เป็นบรรยากาศในการพูดคุยนะคะ ระหว่างรอนะคะ ในการที่จะทางเจ้าหน้าที่จะออกมารับนะคะ ก็มีทาง เจ้าหน้าที่ออกมาพูดคุยกับดร.ใจเพชรกล้าจนนะคะ ว่าเหตุอะไรนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องมากันในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกอย่างนี้เราทำตามหลักของพระพุทธเจ้านะคะ การที่มีคนไม่ดีนะคะ การนำอบายมุขนะคะ อบายมุข6ที่ก็เห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าจะไปเป็นทางในเสื่อมแห่งความชิบหายนะคะ เรื่องของการพนันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในอบายมุข6นะคะ ซึ่งเราเองเราจะต้องมาช่วยกันเอาภาระนะคะ ในการที่จะต่อต้าน ขบวนการเหล่านี้นะคะ ไม่ให้แทรกซึมเข้ามาในลูกหลานของเรานะคะ ลูกหลานที่เราต้องบอกว่า ลูกหลานที่อันเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยนะคะ แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์องค์แต่ละท่านเนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องนะคะไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมให้กับทางรัฐบาลที่จะนำอบายมุขนะคะ เข้ามา มอมเมา ลูกหลานของเรานะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราให้เขาตั้งรกรากหรือว่าให้เขาสามารถทำสิ่งนี้ได้ในประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่เกิดมา คนที่จะต้องรับบาปรับกรรม ก็เป็นลูกหลานตาดำๆของเรานั่นแหละค่ะ
แต่ไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับบ้านเมืองเลยเกิดวิกฤต
คนแต่ละคนเนี่ยต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากในปัจจัยสี่ต้องส่งเสริมให้มีศักยภาพ
เหลือเชื่อประเทศไทย
ในการสร้างปัจจัยสี่ให้ได้มากเป็นหลักไว้ก่อน
แล้วคนก็เลือกนะ
นะ แล้วปัจจัยเสริมอื่นๆที่จำเป็นก็เติมเต็มไป
คนก็เลือก
ทีเนี้ยเมื่อได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ที่เราทำอย่างเงี้ยก็ปัจจัยสี่ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเราพึ่งตัวเองได้เป็นหลักไม่ว่าอาหารยาวิธีดูแลสุขภาพเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย
กันแล้วมาบ่นว่า
พึ่งตัวเองได้ประหยัดได้เป็นหลักอย่างประหยัดเรียบง่าย แล้วปัจจัยเสริมต่างๆก็ช่วยกันสร้างขึ้นไปและที่สำคัญคือเมื่อแต่ละคนพยายามพึ่งตัวเองได้เนี่ยก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันต้องใช้พลังสามัคคี พลังสามัคคีซื่อสัตย์เสียสละเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันมีน้ำใจ เศรษฐกิจจะแก้ได้ด้วยน้ำใจ
นี่ถ้าได้เป็นนายก
พอแต่ละคนมีน้ำใจเนี่ย
อาทิตย์นี้น่าจะ
คนที่พึ่งตัวเองได้ก็เสียสละออกไปว่า
พาพ่อแม่พี่น้องเข้าทำเนียบให้หมดเลยใครมาก็พาเข้าพาเข้า
ไม่ ต้องรับค่าตอบแทน คนที่ อยู่ได้แล้ว หรือมีรายเหลือแล้ว ขยันช่วยกันเนี่ยนะก็เสียสละไม่ต้องเอาค่าตอบแทน
แต่นายก
ต่างคนต่างเริ่มมาเสียสละมากขึ้นมากขึ้น เหมือนกองทัพธรรมเราเนี่ยเราก็มาเสียสละกันมากขึ้นมากขึ้น
ไม่อยู่ทำเนียบ ต้องไปดูหลายๆประเทศ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ด้วยกัน
ต้องไปดูหลายๆจังหวัด
เรียกว่าที่มาอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็ทำงานฟรีทั้งหมด นี่คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุด
คือนายกนี่เห็นได้ชัด
เรียกว่าสาธารณโภคี
นายกเราเนี่ย
เอาทุกคนทำงานฟรีทั้งหมด
นะครับ
แต่มีสวัสดิการ
ไม่ เห็นนายกก็เห็นทักษิณ
กองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน
เห็นนายกแล้วก็ต้องเห็น
คิดดูสิ คนทำงานฟรีไม่ต้องมีค่าจ้างเนี่ย ผลผลิตมันจะเกิดได้ไหม
แม้แต่ไปฝรั่งเศส
ก็ทำงานเหมือนกันนะกับคนทั่วไปอ่ะใช่ไหม
อิงก็ยังตามไปอีก
ใช่
แต่ไม่ต้องเสียค่าจ้าง
นายกก็จะพูดเรื่องไอ้
เพราะฉะนั้น save เรื่องค่าจ้างไปเยอะเลย
เศรษฐกิจ
เพราะงั้น
หาคนลงทุนตรงนี้ก็ไปเสียเขาอีก
นอกจาก save เรื่องค่าจ้างแต่มีผลผลิตขึ้นมา โทษที
แล้วไม่ใช่ว่าพูดเป็นเปล่า
save เรื่องค่าจ้างแต่ว่ามีผลผลิตขึ้นมา
ไปเจรจาเป็นเปล่าแต่เขาประกาศว่า
ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต
ต้องซอฟต์พาวเวอร์นะ
แต่คนเนี่ยฝึกอีกนะกินน้อยใช้น้อยด้วยนะ
ซอฟต์พาวเวอร์
ขยันสร้างที่สุดแต่กินน้อยใช้น้อยที่สุด
ประเทศนี้ต้องซอฟต์พาวเวอร์
แข็งแรงที่สุด เพราะฉะนั้น
นะ
เมื่อกินน้อยใช้น้อยที่สุดมันก็เหลือ
สงกรานต์ต้องซอฟต์พาวเวอร์นะสงกรานต์แต่อุ้งอิงไปเที่ยวกับครอบครัวที่ฮ่องกงนะ
รายเหลือเนี่ย นี่แหละที่เอาไปช่วยเหลือสังคม นี่แหละคือเศรษฐกิจ
เหลือเชื่อประเทศนี้
มันจึงของ ถูกได้
อืม
ของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ ต้องทำอย่างนี้ มันไม่มีวิธีอื่นหรอกนอกจากการเสียสละ
อันนี้ประชาชนฝากนายกเศรษฐานะครับ
ใช่ ก็มีส่วนนะพูดถึงอาจารย์พูดก็มีส่วนพูด
ถ้าว่าไม่ทำซอฟต์
ครับ
ถึงว่าลักษณะนี้มันก็
พาวเวอร์เดี๋ยวตัง 5,000 ล้านคืนครับ
และปกติแล้วเนี่ยทางด้านของ
นี่ประชาชนบอก
สันติอโศกเนี่ยเรามีรายได้ไหมหรือว่าเราจะรับบริจาคได้ไหมหรือว่าไง
คืนอะไรหมดแล้ว
ก็ได้
หมดแล้ว
บริจาคได้ แต่ว่าการบริจาคเนี่ยหนึ่งเนาะเราสร้างผลผลิตของเราเองเนี่ย
แล้วก็จัดงานทั้งประเทศสงกรานต์ได้ 5,000 ล้านไม่จะเหลืออะไร
อันหนึ่งนี่คือรายได้ชัดๆอยู่แล้ว อันที่สองในการบริจาคเนี่ยก็รับได้แต่ก็จะต้องมีกฎเกณฑ์
เขาจัดทั่วประเทศนะ นั่นคือผลงานของรัฐบาลซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์
จะต้องมาทำความดี ร่วมกันมากพอหรือศึกษากันดีพอ
5,000 ล้าน
ก่อน นะก็มีกฎเกณฑ์
ดูไหม
ครับ
แต่รู้ไหมผู้ว่าเช็คเดีย
ถ้ามา บำเพ็ญความดีร่วมกัน
นายกอบจแต่ละจังหวัดเช็คเดีย
ศึกษากันได้ดีพอแล้ว
เพราะว่าโครงการซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์นี่แหละ
เป็นคนดีแล้ว การบริจาคแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย
เขาบอกว่าให้จัด 21 วันใช่ไหม
ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนนะ บริจาคไปแล้วก็ไม่ต้องมาหวังผลประโยชน์อะไร
แต่บางจังหวัดจัดได้3 วัน
บริจาคด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้มามีอัตรากดดันอย่างงู้นงี้ฉันบริจาคงู้นงี้นะไม่ต้องมีประกาศชื่อประกาศอะไร
เพราะไม่มีตังค์จัดไงเขาเลยจัดได้ 3 วัน
นะอย่างนี้เป็นต้นนะ
แล้วเราก็เลยต้องถามนายกรัฐมนตรีกับ
แล้วบริจาคเสร็จก็ไม่ใช่มากดดันให้ทำตามใจตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อุ๊งอิ๊งแพทองธาร
อืม
ในฐานะรับผิดชอบซอฟต์พาวเวอร์
บริจาคเสร็จก็จะมีกรรมการ บริหารทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ย
แล้วตัง 5,000 ล้านนี่ไปอยู่ไหนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
เพราะงั้นบริจาคก็ได้แต่จะต้อง เป็นคนดีและสลายอัตตาแต่ถ้าใครจะเป็นคนไม่ดีมาเรา
โอเค ก็
ประเทศไทย
ไม่รับเลย
อ
จงเจื
ม
หรือไม่คบคุ้นกันเราไม่รับเลย
ริญ
เพราะอะไร
อืม
เพราะว่า คนเราเนี่ยนะ ถ้าจะบริจาคอะไรให้ใครเป็นการสอนคนว่า
อืม
นี่
ถ้าคุณจะบริจาคอะไรให้ใครนะ
รู้ไหมถนนเส้นนี้เนี่ย
คุณศึกษาก่อนเขาเป็นคนดีหรือเปล่า
ถ้าคิดได้จะแข่งเรือนะซอฟต์พาวเวอร์เอาเรือมาแข่งเนี่ยถนนเส้นนี้
ไม่นั้นคุณเอาเงินเอาทุนไปให้โจร ไปให้คนชั่วทำชั่ว คุณร่วมบาปกับเขา เพราะงั้นจะบริจาคอะไรให้ใครหนึ่งศึกษาเขาให้ดีก่อน
เหลือเชื่อประเทศไทย
ว่าเขาดีจริงหรือเปล่า
มีนาย
นี่ข้อที่หนึ่ง
ครับ
กมีหัวหน้าพรรคแบบนี้
ส่วนข้อที่สองก็คือว่าการบริจาคด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ยมันได้กุศลสูงสุด
ดีกันจัง นะครับเขาเชียร์ก็ออกหน้าเชียร์กันจัง
แล้วบริจาคไปแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องเอาอิทธิพล
มีนายก ชื่อเศรษฐาทวีสิน
จากการบริจาคเนี่ยไป ทำตามใจตัวเอง ไปข่มเหงทำตามใจตัวเองเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนี้เป็นต้น
ว่าที่นายกคนต่อไป
สละแล้วสละเลยแล้วแต่หมู่คนดีเขาจะไปทำอะไร
ขอร้องเลยผมกราบก็ได้ครับผมกราบครับอย่าให้ลุงนี้เป็นนายก
อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า ปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ย
ขอร้อง
หรือหน่วยไหนก็แล้วแต่เนี่ยบางที
นี่เราบอบช้ำเพื่อนเศรษฐาต้องมีสิทธิ์
การรับเงินบริจาคโดยไม่ดู
อย่ามา
ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนี่นะกลายเป็น
แพทองธาร
ทาสเขาอ่ะเขากดดันอ่ะ
ผมกราบ
กลายเป็นทาสทุนไปเลยซวยเลยทีนี้ เวลาเขาทำไม่ดีอ่ะจะไปจัดการเขาก็จัดการไม่ได้มันจุกปาก
ใจหาย นี่
รับเงินเข้ามาแล้วแค่จะด่ายังด่าไม่ได้จะว่ายังว่าไม่ได้เลย
พอผมพูดอย่างนี้เห็นไหม คุณ
แต่เราไม่ต้องไปรับเงินใครเนี่ยสบายมากเลยพึ่งตัวเอง ไม่ต้องรับเงินใครหรือรับแต่เงินคนดีเราใครไม่ดีเราก็พูดได้เต็มที่เลย
ตายชีวิต
เราสามารถต้านสิ่งที่ไม่ดีได้ส่งเสริมสิ่งที่ดีได้
นี่
ครับผม
ยังไม่พอนะ
มาแล้วเหรอ
เตรียมตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองคุย
ลุงตั้มเนี่ยเขาอยากไปหาน้องด้วยนะ ต้องแข่งกันเยอะ
นะคะก็กำลังจะมีตัวแทนนะคะ
พอนะ
เดี๋ยวเราดูนะคะเรากำลังเตรียมตัวนะคะว่า
คุณพีรพันธ์เขาอยากเป็นนายกด้วยนะ
จะมีอะไรนะคะ
โอ้
นี่นะคะก็มีพี่น้องเรานะคะ
รัฐบาล ตาย
นี่นะคะ
น้องมิ้นบอกว่า
แนวนี้เนาะ
เป็นนายก ต้องไปถามก้าวไกลว่าให้เป็นเปล่า
นี่นะคะก็เตรียมตัวนะคะกำลังจะมี
ก้าวไกลก็อยากเป็นนายกนะ
ผู้มารับ
แต่ก็อกหักมาหลายครั้งแล้ว
หนังสือนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ที่ห
เพราะไปเชื่อพี่อ้วนกับผมไง
น้าทำเนียบรัฐบาลนะคะตรงบริเวณด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปนิดนึงนะคะถ่ายรูปรวมกันนะคะเป็นรวมมวลนะคะ
ก็รับมอบหมายจาก นักโทษชายทักษิณบอกว่าไปเจรจาเราจะจับมือกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
อันนี้นะคะก็จะเป็นการรวมมวลให้กับพี่น้องนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างด้านหลังตรงบริเวณด้านนี้
เราไปจับมือกัน มีแต่ก้าวไกลกับเพื่อไทยประชาธิปัตย์ก็อยากเป็นรัฐบาลด้วย
มีเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ออกมารับแล้วนะคะ
ฝ่ายค้านก็อยากเป็นรัฐบาล เลยจับมือกัน
นี่ก็คือทาง เจ้าหน้าที่นะคะมารับนะคะจากสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะคะสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
คนที่เหนื่อยก็ประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละ
ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าเป็นใครอันนี้ก็เป็นการมารับหนังสือนะคะ
เหนื่อย นะครับพี่ๆตำรวจผมเข้าใจเลย
ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า
นะครับ เพราะผมมีญาติเป็นตำรวจหลายท่าน
หนังสือที่เราพยายามส่งให้กับทาง เจ้าหน้าที่นะคะ
เหนื่อยครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ออกมารับแล้วนะคะ
พออยู่สถานการณ์แบบนี้เหนื่อย
ก็รวมทั้งรายชื่อกับอีกหนึ่งกล่องใหญ่นะคะรายชื่อคัดค้าน
เหนื่อยมาก
การต้านคาสิโนถูกกฎหมายแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรนะคะรวบรวมโดยกองทัพธรรมแล้วก็เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็ศูนย์รวมปกป้องสถาบันและเครือข่ายคนดีทั่วประเทศนะคะก็ออกมารวม
เข้าใจ เมียก็ด่า ผมเข้าใจครับ ผมมี
ศูนย์รวมประชาชน
น้องนะเป็นตำรวจเหมือนกันผมเข้าใจครับ
ศูนย์รวมประชาชน
ปกป้องสถาบัน
ศูนย์รวม ขอบคุณนะคะ
แต่ผมก็บอกแล้วว่าให้เป็นตำรวจที่ดีนะอย่าเป็นตำรวจที่ไม่ดี
ศูนย์รวมประชาชน ปกป้องสถาบันนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็ต้องมี
เดี๋ยวไปทะเลาะกันอีกใน คณะอะไรเขาเรียกนะในกรมตำรวจอ่ะอย่าไปทะเลาะกันอีกขอให้เป็นตำรวจที่ดีรับใช้ประชาชน
นะคะก็จะมี เจ้าหน้าที่นะคะ ตอนบริเวณด้านนี้นะคะ
นะครับ แต่ไม่รู้ไปรับใช้เปล่าผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้คุยกันหลายวันแล้ว
ก็ออกมารับ นะคะรับหนังสือ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูว่า เอาไปหนีบ
นะครับขอบคุณครับพี่ตำรวจครับ
หนังสือมี
นึกว่าพี่ตำรวจเอาข้าวมาให้พวกเรา
เอกสารวิชาการต่างๆ
ครับครับ
นะข่าวต่างๆอยู่ในนี้นะครับ
เป็นเรื่อง
ครับ
แล้วก็มีหนังสือมี
ครับ
เอกสารตัวนี้นะครับอีกอันหนึ่งโอ้หนัก
มาทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เลี้ยงข้าว
นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเอาพวกเราเปิดออกมากันนะ
พี่ประสานถามดูให้ด้วยนะ
เราเปิดเดี๋ยวจะหาว่าเป็นถุงขนม
ครับครับ
ว่าเรามาทำเนียบเนี่ยเขาเลี้ยง
นะ นี่ไม่ใช่ถุงขนมนะครับ
เป็นรายชื่อ
เป็นรายชื่อครับ
กับเอกสารที่เกี่ยวข้อง
รายชื่อนะครับหมื่นกว่า
ครับ ครับ
รายชื่อตรงที่เห็นเนี่ยหมื่นกว่านะครับอันนี้เปิดออกมาให้เห็นนะครับ
โอเคครับ
เขาไม่ได้
ไม่มีขนมแล้วก็ไม่มี2
ผมถือรับถือ
ล้านนะครับในนี้ไม่มีขนมไม่มี2 ล้าน ไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหไปใส่ขนมใส่2 ล้านก็ไปยุ่ง
ก็ ในนามตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะรับข้อเสนอของกลุ่ม
ครับครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
กองทัพธรรมนะครับ เพื่อไปเสนอฝ่ายบริหารคณะรัฐมนตรีแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติให้รับรู้รับทราบเพื่อประกอบการพิจารณาในการออกพระราชบัญญัติตัวนี้ต่อไปนะครับ
ถ้าบอกนี่ผมดีตั้งนานแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวใช้เสียงแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ส่วนจะได้ไม่ได้การก็เสนอไปตามขั้นตอนนะครับเพราะว่ามีองค์กรในการพิจารณาอยู่
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณครับและเข้าใจในความปรารถนาดีของกองทัพธรรมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับเดี๋ยวรับไปเสนอต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ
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 ขอบคุณครับ
ขอลังด้วยนะขอลังเอกสารจะได้ไม่เปียกนะ
ลัง
ครับผมครับ
ใส่ลัง
ครับ ก็เดี๋ยวก็อภิปรายกันต่อไปนะส่วนเรื่องอะไรเดี๋ยวประสานกับตำรวจเข้ามาคุยด้วยนะส่วนหนังสือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมรับเสนอท่านนายกก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายนิติบัญญัติด้วยต่อไปครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเปียกฝนหน่อยนะช่วงนี้นะครับมันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เรา